ค่ะมาน้ำตก นะคะทางลงชันมาก มาดูกันว่าน้ำตกแบบไหน น้ำตกตาดงาม อยู่หนองแสงนะคะ ดูทางลง เป็นป่าเลยเดินลงมาเลยค่ะ ทางลงอย่าง ทรหด ชันมาก ไปดูกันว่าปลายทางเราจะสวยงามแค่ไหน เป็นป่าล้วนๆเลยค่ะเพื่อนๆ น่าจะมีหน่อไม้นะ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว ตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ
จ้าเงียบ เงียบอยู่ค่ะ หอบแล้ว เดินไกล
ขึ้นก็หอบลงก็หอบเลย นี่ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ น้ำตกธารทอง <laughs> ดูหมา ดูหมามันเข้าไปเล่น เออ มันไปแช่น้ำเฉยเลย <laughs> มันร้อนเหรอ วิ่งลงมาแช่น้ำ เออ เก่งเนาะแก วิ่งลงมาแช่น้ำเฉยเลย <laughs> ดูมัน ดูมัน เออ ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ <laughs> หมาก็ร้อนเป็นนะคะ เดี๋ยวว่าแต่คน โอ้โห นี่ไงคะเพื่อนๆ นี่ นี่ นี่จ้า เออ ได้มุมดีเลยนี่ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ค่ะ นี่ ในต้นน้ำค่ะ สวยงามเนาะ อืม สวยงามไหมคะ น่าเล่นไหม <laughs> ไอ้เจ้าตัวนี้มันร้อนมันลงไปแช่น้ำเมื่อกี้นี่ <laughs> ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ พามาดู จันกินข้าวก่อนนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พามาเที่ยวน้ำตกธารงามค่ะ น้ำตกธารงามที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ บ้านหนองแสงค่ะ สวยไหม อันนี้คือธารน้ำนะคะ ธารน้ำตกเล็กๆ น่ารักน่ารัก ไม่ได้สวยไม่ได้สูงอะไรมาก ก็จะเป็นธารน้ำไหลไปทางโน้นนะคะ แล้วจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมเรื่อยๆนะคะ แต่เพื่อนไม่ให้อ่านำของกินเข้ามานะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ ควบคุมแบบมาตรการเข้มค่ะ ทุกคน แต่ว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ เขาก็เลยอนุญาตให้เอาเข้ามากินได้ แต่ต้องเก็บขยะกลับคืนไปนะคะ รักษา อ่า ธรรมชาติไว้อะค่ะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ น้ำใสมาก เห็นไหมเพื่อน น้ำใสมากเนี่ย ใสจริงๆค่ะ ธารน้ำก็จะไหลไปประมาณนั้นนะคะ เป็นธารน้ำเล็กไปเลย ค่ะ วันนี้จันพามาเที่ยวชมประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวยมาก น้ำเย็นมากค่ะ ค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ จันพยายามไลฟ์สดแล้วแต่ไม่มีสัญญาณเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย จันจะให้ดูประมาณนี้นะคะ น้ำใสมากเลยเพื่อนนี่ น่าเล่นมากเลย ถ่ายไลฟ์สดไม่ได้จันอัดวิดีโอไปเลยค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะ เนี่ย น้ำแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเพื่อนๆเย็นมาก เย็นมากเลยค่ะ ถ้าใครมีโอกาสมานะคะ น้ำตกธารงามค่ะ อยู่บ้านหนองแสงจังหวัดอุดรธานีค่ะ ไม่ไกลตัวเมืองค่ะ เดินลงมาประมาณสามร้อยสามร้อยเมตร <laughs> ถึงค่ะ ไม่ใช่หรอกสามร้อยกิโลสามร้อยเมตรถึงค่ะเพื่อนๆใจจริงจันอยากไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูนะ แต่ว่ามันไม่สามารถไลฟ์ได้ค่ะ มันสัญญาณไม่ค่อยมี พอเดินเข้าไปหาน้ำตกปุ๊บ สัญญาณก็หลุดซะงั้นนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะ นี่สวยไหม ธรรมชาติมากเลย จันจะไม่เล่นนะคะ เพราะว่ามันจะเปียก จันจะไม่มีเสื้อผ้าเปียก ค่ะ ก็จะไหลเป็นธารน้ำมาอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ย จะได้เป็นธารน้ำแบบนี้มาเลยค่ะ <laughs> นู่นไปถึงนู่นเลย จันเก็บเสื่อก่อนนะ <laughs> เก็บเสื่อกลับบ้านค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ละค่ะ ที่พามา มาเที่ยวได้แค่นี้ค่ะ นี่เห็นไหม ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ น้ำตกธารงามค่ะ เด็กๆก็เล่นได้นะคะ หินไม่ลื่น หินไม่ลื่นเลยค่ะ ไปค่ะ กลับกัน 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 มีโอกาสได้มาเที่ยวชมอีกรอบนะคะเพื่อนๆนะน่าเล่นมากเลยน้ำนะเห็นไหม <laughs> เป็นน้ำตกน้ำเย็นมากเพื่อนๆ น่าเล่นมากดูน้ำใสดูความใสของน้ำโอ้ยใสมากเลยนี่เนินหินนี่ไม่มีลื่นเลยค่ะ เป็นหินแบบประสานน่าเล่นมากเลยอ่ะ เดินไปทางไหนก็เป็นสไลเดอร์เล็กนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ตรงนั้น ตรงนั้นจะเป็นสไลเดอร์เดอร์เล็กๆนะคะ ตรงจันชีนะสไลเดอร์แบบเล็กๆ แล้วก็ไปเป็นน้ำสุดตรงนั้นแล้วก็ไหลผ่านไปเป็นคลองน้ำสุดแค่นี้นะคะ ไม่ไม่ได้กว้างไม่ได้ยาวอะไรมากมาย แต่มันก็จะเป็นอุโมงค์น้ำไปต่อนะคะ ไปกลับบ้านกัน บ๊ายบาย น้ำตก เจอกันรอบหน้าค่ะ <laughs> พามาเที่ยวชมธรรมชาตินะคะเพื่อนๆไป เดินขึ้นนะทีเนี้ย ทางเดินขึ้นก็จะเป็นป่าป่าเหนื่อยหนึ่งแต่จะถึงก็เหนื่อยหนึ่งค่ะ แต่ก็ไหวสู้ๆ หอบเสื่ออย่างเดียวไหวอยู่ค่ะ <laughs> กินข้าวมากินข้าวป่าเฉยๆ กินปิกนิก ประมาณนั้นล่ะค่ะเพื่อนๆ สวยเนาะ เดี๋ยววันหน้าจันพามาเที่ยวใหม่นะคะ วันนี้ลาไปแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย